ยำหมึกค่ะ เอาน้ำ นี่เนาะ น้ำยำเนาะ อีกอันหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นน้ำยำนะคะ น้ำยำที่แบบเราเตรียมไว้แล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็จะคน เป็นยำหมึกรวม มีหมู บ่แม่น <laughs> หมึก กุ้ง ไข่ เขาเอิ้นไข่หยังอะ อันนี้ไข่อิหยังก็บ่ฮู้ทุกคน มันเอิ้นไข่หยังก็วะ ลืมชื่อ แล้วก็ปู มีปู มีปลาแซลมอน ยำรวมค่ะ ตากินบ่ ตาแซ่บบ่จ๊ะ ยำรวม มีหมึก มีกุ้ง มีปลาแซลมอน มีไข่ ไข่ <laughs> อุ๊ย ฟงไปแล้ว ไข่อิหยังเกาะ คือชื่อบ่ออกอะ ไข่แมงดา เราต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะทุกคน นี่ โอเค ลงโตแล้วค่ะ เราก็จะพร้อมเสิร์ฟนะคะ ถุง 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 ไป โอเค เดี๋ยวเราชิมมันก่อนว่ามันได้รสชาติบ่ รสชาติที่เราต้องการ โอเค ได้ นี่ อันนี้สิเป็นผักที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นผักที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็เทลง ยำรวม หมึก กุ้ง ไข่แมงดา ปู เนื้อปูค่ะทุกคน มาเด้อจ้ะ มากินนำกัน พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ